เจเจตรินเคลื่อนไหวไอจีหลังปิ่นเก็จมณีโพสต์เศร้าโดนโยงบ้านแตกจากกรณีที่มีคำใบ้ในเพจจับโปะดารามีคู่รักดาราเซ็นใบหย่าไปหมาดๆซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปที่คู่รักดาราดังหลายคู่ซึ่งทางด้านคู่ของเจเจตรินและปิ่นเก็จมณีก็เป็นอีกหนึ่งคู่ในรายชื่อที่โดนโยงก่อนหน้านี้ทางด้านปิ่นเก็จมณีเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่ากำลังใจที่ดีที่สุดมาจากตัวเองสร้างได้ทุกวันซึ่งก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงแห่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายและในเวลาต่อมาทางด้านปิ่นเก็จมณีได้ออกมาแชร์บทความว่าถ้าเขารักเราจริงอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจเขาจะไม่ทำแต่ถ้าเขาทำนั่นเพราะเขารักตัวเขาเองล่าสุดทางด้านเจเจตรินเคลื่อนไหวล่าสุดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยเป็นการโปรโมทคอนเสิร์ตแกรมมี่ อาร์ เอส แต่ทางด้านเจเจตรินได้ตั้งค่าการคอมเมนต์แบบจำกัดไว้ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ